ร้านขายรถยี่ห้อดังปิดกิจการที่แท้เป็นของพระเอกซุปตามาดเข้ม วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อไทรอัมรังสิตได้โพสต์ประกาศข่าว พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าสวัสดีครับไทรอัมรังสิตมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าทางบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด ตัวแทนจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัมขอเรียนให้ทราบถึงการยุติการเป็นตัวแทนจำหน่ายในนาม ไทรอัมรังสิตในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ศูนย์บริการจะเปิดรับรถเข้าบริการเซอร์วิส ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้าย ในการนี้บริษัทขอเรียนให้ท่านทราบถึงการเข้ารับบริการต่างๆเที่ยวกับผลิตภัณฑ์ของรถจักรยานยนต์ไทรอัมสามารถเข้ารับบริการซ่อมแซมเช็คระยะ การเคลมประกันอื่นๆได้จากตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัมได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทย ส่วนของการจดทะเบียนการคืนมัดจำต่างๆการเคลมที่คงค้างรถจักรยานยนต์ที่ค้างซ่อมทางบริษัท จะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนของบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งและขอขอบพระคุณอย่างใจจริงที่ท่านได้กรุณาให้การสนับสนุนบริษัท ด้วยดีตลอดมาขอแสดงความนับถืออย่างสูงคณะกรรมการบริหารบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดสำหรับบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดหากตรวจสอบข้อมูลจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของเครเดนดาต้าพบว่าบริษัท ดังกล่าวมีคนดังเป็นเจ้าของด้วยซึ่งบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าหก โดยมีรายชื่อเวียสุกลวัฒน์คณารสเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หุ้น สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สิบห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท